แล้วนี่ก็คือโฉมหน้ารุ่นเล็กจากทีมไทยนะฮะ อันนี้มาจากโรงเรียนสุจิปุลินะครับ แล้วก็ ผลงานของโรงเรียนนี้นะฮะจะบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะเวที Kid Wind เนี่ยเป็นเวทีที่มีมาหลายปีแล้ว แล้วเราก็มีคนที่ร่วมงานนี้อยู่ในประเทศไทยนะฮะ และวันดีคืนดีนะครับ เราก็พบว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะผอ.ไปหาเจอเวทีนี้เอง โดยที่ทีมงานในประเทศไทยไม่รู้เลยนะฮะ แล้วทางไต้หวันเนี่ยก็ติดต่อไปประเทศไทยว่าโรงเรียนนี้สมัครมานะครับเผื่อมีอะไรจะได้แนะนำนะฮะอันนี้ก็ต้องขอบคุณผอ.แอนนะครับที่หากิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะฮะโครงงานแบบนี้ไม่ใช่โครงงานที่ทำกันง่ายๆนะฮะแล้วก็ไม่เหมือนการแข่งแบบอื่นนะจะต้องใช้ทักษะหลายอย่าง แล้วก็เรามาครั้งแรกแล้วก็ได้รางวัลเลยก็ถือว่า ขอแสดงความยินดีกับผอ.นะครับ เดี๋ยวผอ.กล่าวสั้นๆนะครับว่าไปเจอโครงงานนี้มาจากไหนนะครับ
ค่ะพอดีสนใจเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมพลังงานสะอาดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอดีในโซเชียลเนี่ยก็จะดูอะไรพวกนี้ตลอดค่ะ แล้วก็เลย Kid Wind ก็เด้งขึ้นมาว่าจะมีการประกวดค่ะ การแข่งขันค่ะ
เอาละ เอานี้ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะเอาคราวนี้มาเด็กๆบ้าง เด็กๆลองอธิบายที่ว่าตื่นเต้นไหมกับงานนี้ และระบบของเราทำงานยังไง แล้วว่ามาแข่งเนี่ยเจออะไรกดดันบ้างลองเล่าให้ฟังสิลูก
ก็จริงๆกดดันมากครับเพราะว่าเราได้ของมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเองครับ แล้วเราเพิ่ง modify ขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
คราวนี้ลองดูนะโครงสร้างที่เห็นนี่นะครับไม่ใช่โครงสร้างที่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลยนะฮะเนี่ยใช้วัสดุเหลือใช้นะครับแล้วก็
ตรงข้างในนี้เป็นค้อนครับผม
เอาเนี่ยลองอธิบายดูว่าจะทำยังไงโครงสร้างจึงแข็งแรง
ก็ตัวฐานของเราเนี่ยครับผมจะเป็น หลักๆเลยครับ ตัวที่จะทำน้ำหนักคือเป็นค้อนครับผม แล้วก็เป็นไม้ครับผมสองอย่างครับ ซึ่ง พอหลังจากใช้เสร็จนะครับ แล้วก็ สามารถใช้ต่อได้ครับผม
K26 K34 在吗？K26 K34
ดึงเอาออกมาใช้ต่อได้ครับ
อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นค้อนล่ะ
有要跟我们晋级证书吗？
เพราะว่า แล้วเรามันเป็นวัสดุเหลือใช้ใช่ไหม
เป็นวัสดุเหลือใช้ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเราทำเป็นท่อ
โอเค
PVC แต่ว่ามัน
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ของที่แบบว่าแบบ รักโลกไงครับ เราก็เลยทำการ ลองหาวัสดุที่เหลือใช้ครับ
ครับคราวนี้อยากให้พูดอะไรสั้นๆเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ
K26还在吗
ก็
？K26。
เป็นโครงการที่สนุกมากครับก็รู้สึกว่า โชคดีครับที่ได้มาร่วมแข่งขันนะครับ ก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากเลยครับในวันนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาสนุกจริงๆครับ
คราวนี้ลองชวนเพื่อนๆหรือน้องๆสิครับ
ก็ขอเชิญเพื่อนๆน้องๆโรงเรียนอื่น หรือว่าอะไรกลุ่ม มาเข้าร่วม
มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะฮะเพราะว่าเราทำกิจกรรมแบบนี้ครั้งแรกในเวทีระดับประเทศเลยในเวทีระดับนานาชาติเลยได้รางวัลแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับและนี่ก็คือตัวอย่างผลงานดีๆของเด็กไทยแล้วก็ผลงานดีๆที่โรงเรียนสนับสนุนนะครับสวัสดีครับ